กำลังซื้อหดหายคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้น พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ต้นทุนที่ถีบตัวสูงขึ้นทุกวัน ถือว่าเป็นอีกปีที่ไม่ง่ายสำหรับธุรกิจร้านอาหาร มาร่วมก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปด้วยกันครับ กับงาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารในธีมที่ชื่อว่า The Disruptor ผู้ปรับตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอด มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังต่างๆ มากกว่า สามสิบ ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี และบริการต่างๆ เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาในเรื่องของ Branding การตลาดและการจัดการจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และที่ปรึกษามืออาชีพ และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ เปลี่ยนคู่แข่งให้กลายมาเป็นเพื่อนกัน อย่าลืมมาพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี บัตรราคาเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจ Torpenguin หรือเว็บไซต์ อีเวนต์พาส ดอท คอม อย่าลืมมาเจอกันนะครับ